สองข้างทางเป็นไร่องุ่นนะคะ แล้วก็ไร่มะกอกจ้า ตอนนี้เวลา บ่ายโมงสิบห้านาทีค่ะ แดดร้อนมากๆเลย เมฆสวยค่ะ Ya han cogido uva o qué?
Ya están cogiendo uvas. Ya han empezado.
Uva joven.
Sí,
O sea, vino joven, ¿no?
claro.
เขาเริ่มเก็บเกี่ยวองุ่นแล้วค่ะ เพราะว่าจะทำไวน์องุ่น ที่เขาเรียกว่า Vino joven เนาะ Se llama vino joven.
Sí.
ไวน์อ่อนหรือว่าไวน์หนุ่ม ต้นไม้จะน้อยมากเลยค่ะ ที่สเปน ฝนไม่ตกเลยเมื่อเมื่อคืนนี้ฝนตก แต่ทำไมดูเหมือนฝนไม่ตกเลย มันแห้งมาก แห้งแล้งมากค่ะ ดูทางซ้ายมือ ก็เป็นเอ่อไร่ข้าวสาลีแล้วก็ขวามือก็จะเป็นเอ่อไร่น้ำมันมะกอก เอ้ยไม่ใช่ต้นมะกอกค่ะ ต้นไม้น้อยมาก ภูเขาก็หัวโล้นจ้ะ สเปนร้อนมาก น่าจะสี่สิบองศานะคะวันนี้ ต้นไม้ใหญ่มีไม่กี่ ไม่เยอะเลย น้อยมาก วันนี้เมฆสวยสวย สีฟ้าไม่ไม่ไม่ค่อยสดเท่าไหร่ แต่ว่าก็ดูท้องฟ้าสวยงาม ตรงนี้ก็เป็นหมู่บ้าน Cómo se llama esta este pueblo Pozo de la Serna
Pero un pueblo chiquitín es como un barrio de,
เป็น เป็น เอ่อหมู่บ้านเล็กๆค่ะ
de Valdepeñas.
โอ้ยแค่นี้ แค่นิดเดียวเองหมู่บ้านเล็กมาก Qué pequeño, ¿no pueblo?
Claro.
<laughs> ไร่องุ่นนี่พืชเศรษฐกิจเลยจ้ะองุ่นต้นมะกอก olive oil ที่ทำ olive oil นะคะ พืชเศรษฐกิจก็มีไม่กี่อย่างค่ะ ตอนนี้เขาจะเริ่มปลูกแปะก๊วย Pistacho uva องุ่น Olivo oliva ก็คือเอ่อมะกอก
Esto es pistacho. ¿Y qué?
One
Esto.
No
Sí.
almendro
Almendra.
อ่ามีอัลมอนด์ด้วยจ้ะไอ pistacho tiene uh, hoja muy grande grande más que esto
Eso es pistacho.
esto eh, almendro almendro ก็คืออัลมอนด์ต้นอัลมอนด์ค่ะ Almendra ก็คือลูกอัลมอนด์นะคะ Olivo ก็คือต้นมะกอกจ้ะทางขวามือเนี่ยค่ะ ถ้าเป็นลูกมะกอกก็ oliva Mira pistacho อีกยดานี่ต้นแปะก๊วยทางนี้นะคะ โอ้ยดกมากเลย เนี่ยทางขวามือก็มีจ้ะ นี่แหละค่ะพืชเศรษฐกิจที่สเปนนะคะ โอเคค่ะ พาชมวิวข้างทางของสเปน พอหอมปากหอมคอจ้า เจอกันคลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและคอมเมนต์ให้ด้วยจ้า ขอบคุณค่ะ Thank you for watching. Please subscribe, like, share and feedback. Thank you.